สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบรรยากาศน้องตูมตาม Channel ครับบรรยากาศเบิง ภูเขาพี่น้อง เบิ่งฟ้าครับบรรยากาศเนี่ยซองพอดี นะครับ ขอฝากให้กดไลค์หนึ่งแชร์สองไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อยากไปบรรยากาศดูภูเขา ขอบคุณให้กดไลค์กดแชร์ ให้ตูมตามน้องตูมตาม Channel ด้วยครับเด้อ นะครับเอาโอกาส อากาศปีนี้คือเย็นเย็นพี่น้องครับปีลอยกระทงครับ สวยงามมากเลยครับผม อากาศปีนี้สวยงามมากเลย ขอฝากให้กดไลค์ให้ผมเยอะนะครับผม นี่ผมอยู่ศาลา คุ้มหนองนะครับ อากาศปีนี้ ขอฝากให้ เอฟ ซี กดติดตามผมนำเด้อนะครับกดไลค์แชร์ ทักทายครับผมเนี่ยครับ ถ้าไม่นอกตามขับป้าเขาดง บรรยากาศเบิง ผิวผิวสวยงามครับหมอสาวแล้วครับ ว่าวันเกิดมานอนตูมตามอยู่ไส บ่ต้องถามก็ได้ครับน้องรู้จักอยู่ <laughs> ขอ เอฟ ซี ครับน้อง ให้โอกาสดู บ้านน้องตูมตามมีภูเขามีน้ำพร้อมนะครับ สวยงามมากครับน้อง เข้ามาแล้วให้กดไลค์กดแชร์หนึ่งอาสองแชร์ด้วยนะครับ ตามมาครับน้อง อู้สวยงามมากเลยครับผมบรรยากาศปีนี้เวลาแปดโมงเช้า พี่น้องเอ้ย อากาศปีนี้อากาศเย็นเย็นพี่น้องเย็นแน่หนาวแน่ <laughs> ตามมาเลยครับผม อากาศปีนี้อากาศดีมากเลยครับสบายสบายพี่น้อง ครับครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเจอกันช่อง เฟซบุ๊กส่วนตัว ของตูมตาม Channel นะครับ หนองมือฟาดพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว เขาเคยถ่าย ถ่ายปีแล้วพี่น้อง เคย เคยมา นั่งเล่นดูหนองเสมอนะครับผม ผมยังไม่ไป ประว่างก็คือนะครับ นี่ครับน้อง บรรยากาศ ดีๆครับน้องสบายสบายน้อง เอฟ ซี น้องตูมตาม Channel ครับ ขอบคุณให้กดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อ นะครับขอบคุณให้กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับ ลืมซื้อช่อง สับผมมีครึ่งยาวเท่านั้นครับช่องตูมตาม Channel ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ถึงที่ถึง เอฟ ซี ที่ถึงหมู่ที่ถึงเพื่อนเด้อนะครับขอบคุณพี่น้อง ฮักกัน สร้างกันฮักกันนานๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี กดติดตามช่องแค่ผมนะครับ กับขอบคุณให้พี่น้องขอบคุณกดไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมแน่นะครับขอบคุณ หนึ่งล้านสองแชร์ สามล้านสามแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมปรุบาบ้านตูมตามอยู่ขอนแก่น นะครับ ผม ถ่ายไว้เจ็บบ่ลึกน้องครับเจ็บไปเจ็บบ่ลึกเจ็บไปหัวจำ ขี้ฮอดบ้านเด้ขี้ฮอดคือกันนะครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ไปไกลฮอดเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ แล้วก็เบิ่งหนอง หนองสาวเราครับ สระนี่กว้างกว้างครับน้องยี่สิบไปพูน ไกลมากๆน้ำเลิกครับเลิกท่วมหัวเลยครับมีปลาพร้อมนะครับ <laughs> ครับ ตั้งแต่มาใหม่ขอกราบน้องตามจบที่นี้นะครับเด้อครับ เรื่องเลขของกลุ่มตามนะครับผมซื้อแล้วเด้อ ผมซื้อแล้วครับน้อง นะครับ อ่าซื้อ ล่างครับศูนย์ศูนย์พี่น้องครับ ผมมักแห้ง มักแห้งครับน้องครับมักศูนย์ตัวเดียวพี่น้องครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งหน้ามักไหมขอกราบว่าสวัสดีครับ